สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจราชการติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย และเยี่ยมชมให้ขวัญกำลังใจแก่เยาวชนและบุคคลออทิสติก รวมทั้งบุคลากรกศน.เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามนโยบาย และเยี่ยมชมให้กำลังใจแก่เยาวชนและบุคคลออทิสติก รวมทั้งบุคลากรกศน.เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าขอบคุณและขอแสดงความชื่นชมแก่ผู้บริหารวิทยากรตลอดจนบุคลากรของมูลนิธิออทิสติกเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้มุ่งมั่นพัฒนาจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้และฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจเด็กออทิสติก เด็กพิเศษจงมีทักษะและความสามารถในการสร้างงานสร้างอาชีพพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงโดยเฉพาะการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและบุคคลออทิสติก ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางพัฒนาการหรือการเรียนรู้ให้มีศักยภาพ มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และได้รับการยอมรับในสังคมอย่างเต็มภาคภูมิ โดยการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการนั้นนับว่าเป็นนโยบายสำคัญที่ตนตั้งใจจะขับเคลื่อนเพื่อยกระดับและพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว จากการรับฟังผลการดำเนินงานและหารือเกี่ยวกับแนวทางการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการร่วมกันระหว่างกศน.และมูลนิธิออทิสติกในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเดินหน้าผลักดันและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อผู้พิการไม่เพียงแต่เป็นผลดีสำหรับผู้เรียนเท่านั้นแต่ยังส่งผลไปถึงพิจารณากรอบอัตรากำลังและสร้างความมั่นคงให้แก่ครูสอนคนพิการที่ถือว่าเป็นกลุ่มครูที่มีทักษะพิเศษในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังเป็นข้อมูลสำคัญที่จะเป็นแนวทางในการจัดทำหลักสูตรเฉพาะรวมถึงการพัฒนาครูพัฒนาสื่อการเรียนการสอนและเทคโนโลยีเพื่อจัดทำระบบการช่วยเหลือผู้เรียนของกศน.ให้มีมาตรฐานมีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับผู้พิการต่อไป ซึ่งจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษานอกระบบสำหรับบุคคลออทิสติก บุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือการเรียนรู้ขึ้น เพื่อวางแผนจัดการศึกษาสำหรับบุคคลออทิสติก บุคคลที่บกพร่องทางสติปัญญาหรือการเรียนรู้ อันจะเป็นประโยชน์ และนำร่องสร้างแนวทางในการพัฒนาการศึกษา และกระบวนการเรียนรู้สำหรับผู้พิการด้านอื่นๆต่อไป ในอนาคตในวันที่ 2 เมษายนนี้ ซึ่งเป็นวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลก เราจะได้ความชัดเจนในการขับเคลื่อนงานด้านนี้ ดังนั้นครูกศน.และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันผลักดันและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน เห็นถึงความสำคัญ ความเข้าใจ และยอมรับบุคคลออทิสติก เพื่อส่งเสริมให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติที่สุด เพื่อสร้างมิติในความมั่นคงให้กับผู้เรียนและผู้สอน อะไรที่ทำได้ไวก็จะเร่งทำให้ในทันทีและสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ต้องผลักดันไปด้วยกันก็คือ การส่งเสริมด้านสุขภาพจิตสำหรับคนทุกช่วงวัย ด้วยตระหนักถึงสภาพปัญหาปัจจุบันที่รุมเร้าในสังคม ไม่ว่าจะเป็นความหวาดกลัว ความวิตกกังวล การระบาดของโรคไวรัส การเผชิญหน้ากับสังคมของความไม่เท่าเทียม รวมถึงสังคมบูลลี่ เกิดจากเป็นโรคซึมเศร้าตามที่กำลังเป็นกระแสในสังคมปัจจุบัน ซึ่งเรื่องนี้จะมีการหารือร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านสุขภาพจิต เพื่อเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไป เพราะเด็กและเยาวชนทุกวันนี้มีทักษะชีวิตที่อ่อนไหว ซึ่งตนพร้อมที่จะก้าวไปกับทุกๆท่าน และยินดีจะเป็นสื่อกลางในการประสานงานความร่วมมือทั้งเรื่องสาธารณสุขและการศึกษาไปด้วยกัน เพราะแน่นอนว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นอกจากนั้นในส่วนของการจัดกระบวนการเรียนรู้ของกศน.และห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีนั้น อยากให้พัฒนาจัดกิจกรรมที่เป็นการเรียนการสอนควบคู่กับศิลปะวัฒนธรรมของพื้นที่โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนให้เกิดความหลากหลาย เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้บริการ ตลอดจนคนในชุมชนรวมถึงนักท่องเที่ยว โดยคงไว้ซึ่งคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่น ตามบริบทของชุมชน เช่น การประกวดเล่าเรื่องผ่านบทเพลง สุนทรพจน์หรือนิทาน การจัดรายการวิทยุออนไลน์เป็นต้น ซึ่งถือเป็นกุศโลบายให้เยาวชนได้อ่าน ค้นคว้า ศึกษา ถึงประวัติ ภูมิหลังของชุมชนของตนเอง รวมทั้งเป็นการปลูกฝังให้ซึมซับ และสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิดได้อีกด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบุคคลพิเศษหรือบุคคลปกติ เชื่อมั่นว่าถ้าทุกภาคส่วนในสังคมให้โอกาสและสร้างความเข้าใจ ก็จะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของบุคคล ร่วมจับมือสนับสนุนสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ให้บุคคลในกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ ได้ดำเนินชีวิตอิสระในสังคม ได้อย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ พวกเขาจะสามารถพัฒนาศักยภาพและพึ่งพาตนเองได้อย่างไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอนสำหรับการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการของกศน.เขตตลิ่งชันนั้น ได้บูรณาการความร่วมมือในการจัดการศึกษาร่วมกับมูลนิธิออทิสติกไทย ซึ่งนับว่าเป็นแนวร่วมภาคีเครือข่ายที่สำคัญยิ่ง ในการสร้างองค์ความรู้เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อผู้พิการโดยเฉพาะด้านออทิสติกในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้และฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจเด็กออทิสติก โดยเด็กพิเศษที่จะเข้ามาเรียนได้ต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไป ทางมูลนิธิแบ่งการฝึกทักษะออกเป็น 2 ส่วนคือ Soft Skill และ Hard Skill และมูลนิธิแห่งนี้ถือว่าเป็น Social Enterprise หรือธุรกิจเพื่อสังคมของกลุ่มเด็กพิเศษและบุคคลออทิสติกแห่งแรกในประเทศ ซึ่งโครงการนี้ต่อยอดมาจากการบำบัดและฟื้นฟูเด็กออทิสติกของมูลนิธิออทิสติกไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์ความรู้ที่มีนักวิชาการระดับประเทศเข้ามาช่วยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่ช่วยเหลือเด็กออทิสติกในหลายๆด้านมากกว่า 11 ปี โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ได้มีการจัดทำโครงการ Art Story ซึ่งเป็นโครงการต่อยอดโดยนำผลงานจากความสามารถพิเศษของน้องๆมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์มากมาย อาทิ หมวก แก้ว ผ้าพันคอ กระเป๋า เสื้อยืด เพื่อให้เกิดรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มให้เด็กและบุคคลออทิสติก ซึ่งนอกเหนือจากงานด้านศิลปะ โครงการ Art Story แล้วมูลนิธิก็ยังมีการสนับสนุนทักษะด้านอื่นๆด้วย เช่น ร้านกาแฟ For All Coffee รวมถึงการส่งเสริมพัฒนาให้เล่นและจัดตั้งเป็นวงดนตรีไทย โดยน้องๆออทิสติกทั้งหมด
หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วค่ะ ดิฉันนิตยาดวงแก้ว พร้อมด้วยทีมงานรายการข่าวการศึกษา ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ